พระเยซูเสด็จขึ้นไปบนภูเขา และตรัสสองถ้อยคำของพระองค์ เหล่าสาวกเข้ามาใกล้ และห้อมล้อมพระเยซู ส่วนคนอื่นๆก็ถอยห่างออกมา และฟังพระองค์ เมื่อพระเยซูตรัสเสร็จ คนอื่นๆก็มารวมตัวกันจากทุกทิศทุกทาง เพราะต้องการอยู่กับพระเยซู แต่ทุกคนไม่สามารถไปเยี่ยมพระเยซูได้ มัทธิวบทที่ 8 บอกเราว่า คนโรคเรื้อนและคนต่างชาติ สามารถพบพระเยซูได้ หลังจากที่พระองค์ลงมาจากภูเขาแล้ว พระเยซูผู้เสด็จลงมาจากภูเขา ทรงยื่นพระหัตถ์วางไว้บนร่างของผู้เป็นโรคเรื้อน และทรงรักษาเขาให้หาย คุณนึกภาพออกไหมว่า การสัมผัสร่างกายของคนเป็นโรคเรื้อนในเวลานั้น เป็นสิ่งที่ใครๆก็นึกไม่ถึง เป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำ แต่พระเยซูทรงรักษาโรคเรื้อน ด้วยการทำสิ่งที่ผู้คนมองไม่เห็น และเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่า นายร้อยคนหนึ่งมีทาสในเวลานั้น นายร้อยและทาสมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เป็นสิ่งที่ควรทำ แต่นายร้อยคนนี้ดูแลทาสเป็นอย่างดี เป็นการแสดงถึงความทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่นายมีต่อเขา นายร้อยซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของโรมันที่ปกครองอิสราเอล ได้ไปหาพระเยซูที่แคว้นกาลิลี ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้ยินในเวลานั้น ไม่ใช่เพื่อออกคำสั่ง แต่ขอความกรุณาจากพระองค์ นายร้อยขอให้พระเยซูรักษาผู้รับใช้ของเขา และพระเยซูทรงสะเทือนใจจากนายร้อย สัญญากับเขาว่าจะรักษาเขาให้หาย จากนั้นนายร้อยก็พูดอะไรแปลกๆ ไม่ ถ้าพระเยซูที่ฉันได้ยินนั้น เป็นผู้รักษาที่แท้จริง ของพระองค์ตรัสเท่านั้น บ่าวของข้าพระองค์ก็จะหายโรค ครั้นพระเยซูได้ยินดังนั้นก็ประหลาดพระทัยนัก และตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เราไม่เคยพบศรัทธาที่ไหนมากเท่านี้ แม้ในอิสราเอล จงกลับบ้านเถิด ท่านมีศรัทธาแล้ว จงได้ผลตามศรัทธานั้น และในทันใดนั้นเองบ่าวของเขาก็หายเป็นปกติ พี่น้องที่รัก บางทีการฟังคำพูดของพระเจ้าและการมีศรัทธาในพวกเขาอาจเป็นการขยายสิ่งที่พระเยซูสามารถทำเพื่อเราได้ เราต้องจำไว้ว่าข้อจำกัดที่เราเคยประสบนั้นไม่ได้ใกล้เคียงกับข้อจำกัดของพระเยซูด้วยซ้ำ และความคิดของพระเยซูนั้นเหนือกว่าความคิดของเรา อย่าหาที่เปรียบมิได้ แม้ว่านายร้อยจะเป็นชาวต่างชาติ เขาไม่ได้จำกัดความคิดและประสบการณ์ของพระเยซู ความเชื่อของนายร้อยคือสิ่งที่รักษาเบาของเขา และยังทำให้นายร้อยได้รับการยกย่องว่าเป็นชายที่มีศรัทธามาก เมื่อเราฟังพระคำของพระเจ้า ทำไมเราไม่รอคอยพระเยซู ผู้ทรงอยู่เหนือประสบการณ์และความคิดของเรา คุณไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือ เพียงแค่คิดว่าจะได้พบพระเยซู ด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังเช่นนี้ พระเยซูจะยกย่องเรา พระองค์จะเรียกเราว่าท่านเป็นผู้มีศรัทธามาก